อ้าวเริ่มนะครับ วิธีต่อเชือกนี่นะ
อันนี้มันวิดีโอนี่ใช่ไหม
สมมติเนี่ย ครับครับเดี๋ยว
อ่าโอเคเออ
เฉยๆ นี่เชือกอย่างนี้นะสมมติเรา ต่ออย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหม เรา มาสอดเข้าฝั่งนี้เลย เนี่ย ต่อเชือก แล้วก็กดไว้ แล้วก็มาสอด สอดนี่ครับดึงขึ้น ดึงแล้วก็ประคองเส้นนี้ไว้ด้วย ดึงนี้ เราก็ถักตามปกติไปเลย ถักไปตามปกติ ถักไปตามปกติ ถักไปสัก 4-5 รอบแล้วค่อยมาตัดไอ้ช่วงรอยต่อออก ตัดช่วงรอยต่อ ที่
เออจะเสนอหน้าเสนอหน้าเออนั่นแหละตอนนี้มันไม่สำคัญแล้วเนี่ยจะถ่ายให้มันเห็นทุกส่วน
มาถ่ายงานนี่ถ่ายงานทำมาถ่ายงาน
ถ้าวิดีโอไม่ยากหรอก
นี่ครับ เนี่ยแล้วก็มาแต่งดึง ดึงใช่ไหมนะดึง เดี๋ยวกันไกลแป๊บนึง แล้วก็ถักขึ้นมาสัก 2-3 รอบก่อนแล้วค่อยมาตัด อย่าให้มันยาวมาก ตัดออกครับ ตัดออกแล้วก็ไฟลน ไฟแช็กอยู่ไหนยืมไฟหน่อย แล้วก็ไฟลน ไฟลนครับ ประมาณนี้ครับ เรียบร้อยครับ
อืม